จอมหลุดเผย OPPO Reno12 Series OPPO Pad 3 OPPO Enco X3 เตรียมเปิดตัวปลายเดือนพฤษภาคมนี้ ช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟน OPPO Reno 11 Series ที่จีนไปแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้ครบ 6 เดือนแล้วครับ และรุ่นต่อไปอย่าง OPPO Reno 12 Series ก็เตรียมที่จะเปิดตัวต่อในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วครับ และไม่ได้มาแค่สมาร์ทโฟนอย่างเดียวนะครับ โดยจอมหลุดอย่าง Digital Chat Station ได้โพสต์ผ่านไวโบว่า OPPO Reno 12 Reno 12 Pro และ OPPO Pad 3 OPPO Enco X3 กำลังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบแล้ว และจะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมถึงต้นเดือนมิถุนายนนี้ครับ ถึงแม้ว่าทิปเตอร์จะยังไม่ได้เผยข้อมูลของแต่ละรุ่นออกมานะครับว่ามีอะไรบ้าง แต่จากข้อมูลที่เผยออกมาก่อนหน้านี้ OPPO Reno 12 Series จะมีสเปคที่น่าสนใจตามนี้เลยครับ ใช้หน้าจอแสดงผลแบบ OLED โค้งสี่ด้าน ความละเอียด 1.5K มีค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Dimensity 8200 สำหรับ OPPO Reno 12 ใช้ชิป Dimensity 8200 ส่วน OPPO Reno 12 Pro ใช้ชิป Dimensity 9200 Plus ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 80 วัตต์ ให้กล้องหลัง 3 ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และเลนส์ tele 2 เท่าความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มี auto focus ส่วน OPPO Pad 3 ก็จะเป็นแท็บเล็ตเรือธงที่ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 ส่วน OPPO Enco X3 ก็จะเป็นหูฟัง True Wireless ตัวท็อปเช่นกันครับ